ช่วงนี้ล็อกดาวน์ วัตถุดิบหาได้จำกัด ตลาดก็ปิด สั่งออนไลน์ก็ไม่ค่อยมีของ ก็ทำเท่าที่มีอยู่เนาะ อันนี้นะคะ จริงๆอะ วัตถุดิบหลักมีแค่สองอย่าง น้ำจิ้มอีกอันหนึ่ง เรื่องของเรื่องคือเรามีเห็ด หิมะ เนาะ เราก็ล้าง ผึ่งสะเด็ดน้ำไม่แห้ง กับเจ้าเบคอน จับมาม้วนเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ทอดในหม้อทอดไร้น้ำมัน สักประมาณ สิบ นาที พอ สิบ นาทีเสร็จแล้วก็กลับข้าง ต่ออีกประมาณ ห้า นาที ก็จะได้สีนี้แหละ ถ้าใครชอบกรอบกว่านี้ก็เยอะกว่านี้นะ แต่ก็ว่า ตอนนี้กำลังโอเค เห็ดก็จะไม่อันนี้เกินไป จะไม่แข็งเกินไปนะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มสุกี้ แค่นี้จริงๆ มีอยู่แค่นี้แหละ โอเค ถึงขั้นตอนการชิม นะ เห็นไหม ชิมนะ อืม ถ้าใครชอบเผ็ดก็ต้องชอบจานนี้ พอกัดลงไปใช่ไหม เบคอนมันจะมีความเค็มๆนิด แต่ไม่ได้กรอบมากนะ เค็มนิดๆ แล้วเห็ดอ่ะ หอม นุ่ม น้ำจิ้มสุกี้จะมีรสแบบเผ็ดอ่อนๆ เปรี้ยวหน่อยๆ น้ำจิ้มสุกี้มีรสเปรี้ยวนะ ใช้เวลาไม่ ใช้เวลาไม่นาน ทำง่ายๆ วัตถุดิบน้อย อร่อย